ไม่ลองต้องมีใครดู
ส่งคำด้วยนะ
ต้องมีใคร
โอเคได้ข้อแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Modifuq บักบักบัก
ตอนนี้อยู่กับโมเดล ครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวกล้องสองตัวนี้ อันนี้เป็น
GoPro แปด Black ใช่
ครับ อันนี้เป็น Osmo
ดี เจ ไอ Osmo
ของ ดีเจ ไอ Osmo นะครับผม ก็ถ้าแบบมันใช้ในการแบบถ่าย vlog อะไรเงี้ยเนาะ
ถ้าถ่าย vlog ผมว่า สำหรับตัวผมนะ Osmo ง่ายกว่า
อ๋อ Osmo มันแบบ
มันเหมือนมันมี stabilize อ่ะ มีการสั่นสามแกน อ่า มันจะแบบว่ามันจะนิ่งกว่า
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันเน้นแบบสายแบบสายลุยอ่ะ
แต่คน สายลุยแบบเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า สายลุยสายที่แบบถ่าย vlog ได้ แต่ก็
เอาไว้แบบดำน้ำอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ใช่ ดำน้ำได้สิบเมตร
อ๋อ
ถ้า
ถ้าถ้าเกินเลยสิบเมตรไป
พัง
<laughs> ครับผม
อ่า
วันนี้ก็เป็น นายแบบ เอ่อที่จะมาลอง
สำหรับ
ว่าตัวไหนแบบ
เฟี้ยวกัน
มุมมองมุมมองของแต่ละตัว
อ่า ใช่ อ่าอยู่กับ อี เค ไน นั่นเองนะครับผม จาก
อี เค ไน คันนี้ก็เป็นของพี่ก๊อฟ G ไป
ก๊อปจีไปนะฮะ
เดี๋ยวมาดูรถกันแล้วกัน เลิกติดขี่ เคยี่ได้ขี่เคยี่ก็ได้ขี่
เลิก เลิกแล้วนะ เลิกแล้วนะติดหู ตากล้องกันเลิกแล้ว
มาเดี๋ยวมาลองดู ลองดู Osmo ก่อน
ได้ครับ
นี่นะครับผมก็เปิดมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆมันไม่ควรถ่าย มันจะถ่ายไม่ได้ในที่ที่แสงจ้าๆใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าพอเวลาแสงจ้าเนี่ยมันจะ over ขึ้น
อ๋อมันจะโอเวอร์
over
แล้วกลางคืน
พอพอมืดเนี่ยน้อยขึ้น แต่ว่าถามว่าขึ้นน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดนะ
มันก็จัดการ noise ได้ดีอยู่
ใช่แต่การ noise ได้ดีอยู่ในระดับที่มีแสงประมาณนึง อ่า ถ้ามีแสงสลัวสลัวอะไรเงี้ยจัดการ noise ได้ดี
มันก็จะทำนี้ได้ ทำนี้ได้ ทำนี้ได้ อันนี้เป็นโหมด
อ่า ทิ้วขึ้นทิ้วลง
อันนี้โหมดกล้องโหมดกล้อง
ทิ้วขึ้นทิ้วลงได้
ใช่ครับ มันก็เนี่ยมันจะปรับตรงเนี้ย เห็นไหม
เงียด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 
อืม
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิด จะให้มันตรงกับ สมมติว่าเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เรากดสองที อันนี้มันก็จะตรง มันก็จะล็อก หรือว่าถ้าอยากให้หันมาหาเราก็กดสามที
ปึ๊บ
เย็ด
นะสำหรับสายถ่าย vlog ผมว่าเอ่อ ดี เจ ไอ Osmo เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งราคาไม่แพง
แล้วก็ง่ายเลยนะ แบบถืออันเล็กๆแต่อันนี้ก็ง่ายนะ
ใช่ ใช่สองง่ายพกพาสะดวก อันนี้ก็ง่าย แต่ผมว่าน่าจะสู้ ดี เจ ไอ ไม่ได้
เพราะว่า
มันไม่ได้นิ่งเท่า ดี เจ ไอ อ่ะ เวลาเดินก็จะแบบต๊อกแต๊ก
อ๋อแบบว่าการสั่นมันอันนี้มันดีกว่าใช่ไหม
อ่าใช่ อันนี้กันสั่น ถ้าจะไม่ผิดนะสองแกน อันนี้สามแกน สั่นได้ดีกว่า
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวที่อัปเกรดจาก GoPro เจ็ด มาอีกทีหนึ่ง
คือใช้ไม้ก็ช่วยนิดนึง
ช่วยนิดนึง
ช่วย
อ่า นิดนึงแบบตึ๊ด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 
อันนี้แต่ว่าสองตัวนี้ก็ปรับ โฟร์ เค ได้เหมือนกัน
ได้ครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้นะฮะ ได้ โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ส่วน หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
อ๋อ
โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนกัน แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม
แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้
ไม่ค่อยใช้ขนาดนั้นหรอก
มันเปลืองเมมอ่ะ ใช่ไหม
ใช่แต่ถามว่า โฟร์ เค ดีกว่าไง มันเก็บเรื่องไฟล์ดีกว่า พวก คุณภาพที่ออกมา เรื่องไฟล์ภาพที่ออกมา มันจะเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่า นะครับ ไอ้ตัวนี้ แล้วตัวนี้มี ระบบที่พัฒนาใหม่นะครับ ก็คือ ก็คือแป๊บนึงนะ อ่าแล้วเอ่อ GoPro GoPro แปด Black ตัวนี้นะครับ มีระบบเรียกว่า Super Photo ที่พัฒนามาจาก GoPro เจ็ด อีกทีหนึ่ง เวลาถ่ายภาพนิ่งเนี่ย มันจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า พวก Quality พวก
มุมมันจะเป็น มุมมันจะเป็นแบบกว้างๆใช่ไหม
กว้าง ใช่ไหม
มุมมันจะคนละมุมกันอ่ะ อันนี้อันนี้มันจะวายกว่า
ใช่ไอ อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่อันนี้วายกว่าถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะ แบบว่าไอ้ที่เป็นกลมๆอ่ะ
แต่ว่าแบบคุณภาพ โฟร์ เค คุณภาพอะของภาพของวิดีโออะอันไหนน่าจะดีกว่า
อันไหนน่าอยู่ผมผมว่าพอๆกันแหละ
น่าจะพอๆกัน
ใช่ ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอ่ะพอกัน
อ๋อ
อยู่ที่การใช้งานมากกว่าสำหรับใครที่เลือกอยู่ระหว่าง GoPro หรือว่า ดี เจ ไอ Osmo เนี่ย อยากให้ ดูก่อนว่าเราจะไปทำอะไร จะได้ซื้อได้ถูก ถ้าถ่าย vlog แนะนำตัวนี้เลย
ง่ายกว่า
อ่า ถ่าย vlog แบบไปนู่นไปนี่ง่ายๆอะไรอย่างนี้
ถ้าแบบจะถ่ายไปท่องเที่ยวก็
อ่า ท่องเที่ยวหน่อย
อันนี้อันนี้ก็ง่ายอยู่
ลุยๆหน่อย ดำน้ำบุกป่าฝ่าดง
เพราะอันนี้ดำน้ำก็คือไปเลย
ไปเลยครับ อันนี้ได้สิบเมตร แต่ว่ามันมีอุปกรณ์ช่วยนะ ตัวนี้
อ๋อตัวกันน้ำใช่ปะ
เป็นตัวกันน้ำอันนั้นกันได้หกสิบเมตร
อืม
อ่า แต่คน
ลงไปก็เจอฉลามเลย
อ่า ใช่ ก็ไล่กัดกันสนุกเลยทีนี้
<laughs>
ไม่ใช่
อันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูของ ดี เจ ไอ ก็จะมีโหมดถ่ายรูป วิดีโอ slow motion timelapse pano panorama เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ อันนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม
Purchase your tracks today.
นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็น GoPro แปด Black ครับผม มุมมองมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดู พอมันมันก็จะวายวายขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะขึ้นของ Osmo แยกมา ว่ามันจะเป็นอีกแบบนึง อันนี้มันก็จะเป็นวายๆเหมือนเวลา ถ้าไปถ่ายเที่ยวอะไรเงี้ย อืมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย จืดอันนี้ก็เป็นมันก็จะทำให้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังไม่ยังไงก็สั่นมากกว่า Osmo มา
ตอนนี้ นี่นะครับเราอยู่กับ
พูดไปแล้ว เราอยู่ตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
อ๋อ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่อยู่กับคันเดิมนั่นแหละ
อันเดิมมาฮะ
เมื่อกี้ขับจากตรงนู้นมาตรงนี้ประมาณ
สี่อะประมาณสี่
สี่เมตร
สี่สี่พันไมล์ อะไรเอามาเรามา ดูรถคันนี้แบบ คร่าวๆ
คันนี้ก็ถ้าใครอยากขี่
ดีกว่า นะฮะ
ก็ต้องเลิกติด
ตืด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 นะครับผมเอาภายในก่อนอ่าไหนอยู่นี่ละ
ภายในเป็น
ของแต่งนะครับผมเออดูพลอยไปหนึ่งครับ
<laughs> พวงมาลัยโมโม่
โมโม่ครับ บี สามห้า นะครับ
บอกเป็น
เลคาโล เอส อาร์สาม
เลคาโลนะครับผมอันนี้เป็นเกียร์
นะครับผม เจ เค จูนครับ
เกียร์เคจูนนะครับผม
อ่าเคจูนห้า speed
กุญแจรถเป็น
อ่า กุญแจรถเป็น custom ฮะ
<laughs> กุญแจรถโคตรเท่นะขอดู นี่
เท่ปะ
เท่เท่
เออกุญแจรถเฟี้ยว
ไม่เหมือนกุญแจรถ
ไม่เหมือนกุญแจรถ แล้วก็เรือนไมล์นะ เอส สองพัน น่าจะเห็นกันอยู่นะฮะ
แล้วก็มีหน้าจอ
หน้าจอของ
เข้ามาเข้ามา
ของอะไรไม่รู้เหมือนกันฮะ ก็ FuelTech
ปึ๊บ
เอฟ สี่ห้าศูนย์
ตรงนี้ก็ตรงนี้เป็นของ อี เค ไนน์ ใช่ไหมจอเนี้ย
จอ เอส สองพัน ครับ
อ๋อนี่เป็นจอ สองพัน
อ่า Honda เอส สองพัน
มันก็จะเป็นแบบยาวๆ
ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็น เอส สองพัน ตัว เอส ที วัน หรืออะไรอะไรอย่างหนึ่งนั่นแหละ
แล้วถ้าจำผิด
ถ้าจำผิดก็ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับผม
ครับผม
ห้องเครื่องนี่กริปมาก
ใช่ครับ
นี่นะครับผม นี่มันเครื่อง เค ยี่สิบเก้า
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ผมมาทำไมตั้งสองพันเก้าเยอะเหลือเกิน
ห้องเครื่องอันนี้เป็นสี่ลิ้นสี่ลิ้นก็คือดูจากอันนี้เหรอ
เป็นสี่ลิ้นนะฮะ ใช่ครับ อันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ปากแต่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสมมติ แล้วพวก วี สิบสองอ่ะ มันกี่ลิ้น
ก็สิบสองลิ้นนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาทำอย่างงี้นะ
สิบสองลิ้นก็คือจะมีอันนี้สิบสองอันเนาะ
ถ้าเขาทำนะ ใช่สิบสองลิ้นก็เหมือนแต่เลยเหมือนแต่เลยยาวๆอ๋อใช่ครับเนี่ยนะปิดฝาเดียวอ่าก็คือเป็นสิบสองลิ้นนะครับผมเฮ้ย
สิบสองลิ้นเลยเหรอ
เป็นเป็นสี่ลิ้น โอ บี เอ็กซ์
อ๋อสี่ลิ้น
นะครับผมส่วนเครื่องเนี่ยเป็น เค ยี่สิบสี่ ฝาแดงนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็เป็นอ่าแคมแดงนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแดง
เค สี่ก็จะ torque เยอะๆ
เอาเยอะหน่อยแล้วก็ทำทำง่ายกว่า เค ยี่สิบ ราคาถูกกว่า
แต่ เค ยี่สิบ torque มันจะไม่จัดใช่ไหม
ไม่จัดเท่าครับ
แต่มันจะ ส่วนใหญ่เขาใส่ เค ยี่สิบกันเพราะว่ามันเท่แค่นั้นเหรอ
มันเท่พี่มันเท่ เออไม่รู้เรามันลึกกว่านะฮะจากตากล้องนะฮะก็อีกอันหนึ่งนะที่สำคัญของคันนี้เลยนะฮะที่ปัดน้ำฝนสปูล
เพราะมันเลิก ครับผม เฮ้ย
แพงนะแพงนะเอาทำได้ไหมแพงนะ
ราคาประมาณ
หลักพันนะถ้าจะไม่ผิดนะหลักพันแพงแพงแพงเหมือนกัน คันนี้ห้องเครื่องเนี่ยเนียบมากเลย เออตากล้องฮะลองลงไปข้างล่างเนี่ยน่าจะอยู่ได้คนหนึ่ง
อันนี้ถ้าเกิดน้ำน้ำท่วมนี่คือ
ก็พังครับ
ก็ต้องจอดอย่างเดียว
ก็ก็จอดอย่างเดียวครับปล่อยให้น้ำท่วมไป
วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกพี่ก๊อฟบอกว่าถ้าฝนตกก็จอดทิ้งไว้ครับผม
อ่าแล้วก็ค่อยมาเอาทีหลังนะฮะปล่อยปล่อยเลยฮะ
ค่อยมาเอา
นะฮะคันนี้ก็ประมาณนี้
ทำไปประมาณล้านประมาณล้าน
คร่าวๆ เป็นเสร็จรวมแล้วเนี่ยล้าน ล้านนะประมาณสองล้านได้มั้งเขาบอกร้านแรกไม่จบแต่เป็นร้านสองพามพามพาม เล่นเองก็ได้วะ
อะไรวะ อันนี้ก็เป็นลิ้นลิ้นยี่ห้อลิ้นแตกครับ
อ๋อลิ้นน่าน่าจะผ่านการใช้งานมาเยอะฮะอ่ะ
เป็นลิ้นที่มีรายละเอียด มีความละเอียดสูง
มีคนละเอียด ขออนุญาตปิดฝานะ หนักไม่ได้แต่ก็เบานะ คาร์บอน
อันนี้มันเรียกว่าสีอะไรนะ ตะโกนตะโกนไปเลย
พี่ตะโกนเลย
พี่เกาครับ อันนี้มันเรียกสีอะไรพี่ อันนี้เป็นสีผสมเองนะครับผม
สีผสมนะ อ๋อสีผสมโอเคครับ
สีผสม
เป็นเป็นสีน้ำเป็นสีน้ำมะพร้าว
มันก็จะออก ไม่ฟ้าก็เขียวนะ
ไปออกบอกว่าออกออกเขียวฟ้าฟ้าว่ะเขียวน้ำทะเลเหรอฟ้าน้ำทะเล
ใช่ไหม ใช่
ใช่ปะ เนาะเราก็ไม่รู้เบอร์
นึกถึงยางดัดฟันอะสีคล้ายๆอย่างเงี้ย
โอ้ใช่เหรอเบอร์ผมไม่รู้ไม่เคยดัดฟันไว้
อันนี้ก็ Set Point Garage ครับ
จะซอยกาลาดนะ
อันนี้ก็ท่อเป็นท่อ G ไป
ท่อจีไปฮะเจ้าของทำเองฮะ
เพราะว่าเป็นเจ้าของของเจ้าของรถนะครับผม
อ่าเจ้าของจีไปฮะ
ขึ้นเพจไว้ มีบอกไมโลขึ้นไว้
นี่ครับปึ้ง
มีมีปึ้งปึ้ง
จีไปโกดังรถซิ่งรังสิต
เอ้ยถ้าใครใครอยากไปใส่ท่อไปเลยโอ้พี่เขา
ใช่ปะวะ ใช่ครับเดี๋ยวเช็คก่อนใช่ป่ะแบบพูดผิดแต่จิบหายเลย จีไป ไม่ใช่ไปนี่ที่เนี่ยจีไปโกดังประเทศจีไปนะฮะ
ประเทศจีไปนะครับผมอยู่ใกล้ๆประเทศไทย
อ่าโกดังประเทศ อ่าใช่ครับอยู่ติดติดกันเป็นเป็นเป็นอ่าตรงนี้ติดกันประเทศไทยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงไหมเนี่ย มึงเล่นอะไรเนี่ย
เป็นโกดังประเทศจีไปท่ออะไรโคตรซิ่งเนี่ย
อืม
อันนี้ผมเคยพาพาเพื่อนมาใส่อยู่จีไปนี่ถัดมา
ใส่ปุ๊บ
ไม่วิ่งเลย หยอกหยอกครับ
<laughs> หลอกหลอกหลอก
วิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะฮะ
เฮ้ยวันนี้เรามีเรามีสปอนเซอร์
เฮ้ย หิวเอามากินหน่อย
คนละสิบบาทอ่ะทุย
อ่ะมาดูล้อกันบ้าง
เฮ้ยโดนล้อ
เลิกครับเลิกรายการ ล้อเล่นฮะอันนี้ล้อเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับขอบสิบห้ากว้างหกออฟยี่สิบ
เบรกสปูน
เบสสปูนนะฮะเนี่ยนี่นี่ชิน มันมีกึ่งสำเร็จรูป
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ
เข้าฮะ
อันนี้นะครับผมอันนี้เรามีสปอนเซอร์เข้า
เข้าเถอะ
เป็น ซิลิโคน เป็นสเปรย์สเปรย์ซิลิโคนเคลือบยางของ เอ็กซ์ วัน Plus นะครับผม
อ๋องั้นฉีดล้อเลยฮะเคลือบยาง
มาเดี๋ยวลองฉีดคนก่อน
อ่าได้อ่า
อ่ะ
เอาละฮะ
เอาละฮะ
อ่า
สาม
สองหนึ่งปื้อ
สอง ไม่ต้องงงนะครับผมล้อพี่เขาดำอยู่แล้วเขาเพิ่งล้าง เขาเพิ่งล้างมาเมื่อกี้
ดำเลย
มันดำอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้นะครับผมสเปรย์นี้ก็กัน
นะฮะ
ยู วี ด้วย
ใช่ครับ
ล้อจะได้ไม่ดำ
ใช่ครับจะได้ผิวไม่เสียนะครับ
ทุย กันน้ำนะครับกันน้ำ
อ่ากันน้ำด้วยนะครับเดี๋ยว
ใครสนใจก็ติดต่อไป เอ็กซ์ วัน Plus นะครับผม
ครับผมขึ้นเลยพุ่ง
ปุ้ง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 
ครับผม กันหมาด้วยนะครับ
กันหมาทำไมครับ
กันหมาเยี่ยว
คือหมาเดินมา
ก็คือหนีเลยครับ
เพราะว่า
กลิ่น
อ๋อ
อ่า เนี่ยสมมติ
หมาเดินมาได้กลิ่นปุ๊บ
เยี่ยวเลย
เยี่ยวเลย
ไม่ใช่ครับคือ ปกติเดี๋ยวหมามันชอบเยี่ยวผมก็รู้ใช่ไหมเยี่ยวแบบว่าฉี่ใส่ล้ออย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ กูก็รู้อ่ะ
เออแล้วแบบว่าล้อมันเสียอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวเป็นคราบเป็นนู่นเป็นนี่
อ๋อ แล้วถ้าสมมติหมามันจมูกไม่ดีอะตัวนั้นจมูกไม่ดี
ก็น่าจะโชคดีนะฮะหมาตัวนั้น นะฮะแต่กันจริงๆนะครับผม เนี่ยฮะล้อดำเงาด้วยกันน้ำโอ้โหสวยงาม
กันน้ำก็คือน้ำมันจะไม่เกาะใช่ไหม
เกาะเต็มเลยครับ โหนี่เล่น
หาสาระไม่ได้เลยมึงเล่นเรื่อยเปื่อย
นี่เล่น เล่นเลียราดมากเลยฮะวันนี้มุกหมดแล้วฮะ
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟ พาไปลองหน่อย
ได้ครับ
มึงชื่อพี่ก๊อฟเหรอ
จริงเหรอ
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟพาไปลองนั่งหน่อย
อ่า
อ่า เดี๋ยวจะไป rolling กัน
จริงเหรอ rolling ด้วยเหรอ
ทำไมวะ
เอาเปล่าไม่ถามไม่เฉย
เออ ไป ครับผมก็เดี๋ยวไป rolling กันครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมกับการรีวิว
อี เค ไน
เออ อี เค ไน ด้วยแล้วก็ กล้องสองตัวนี้
Osmo หก GoPro นะฮะ
ก็สำหรับสายถ่าย vlog ทำ YouTube หรือว่าแบบถ่ายเก็บไว้ดูนะ ถ่ายเล่น
อ่า ตัวนี้เลย
ตัวนี้ดีกว่าในความคิดของ
นะครับ
Modifuq นะครับผม
ในความยังวัติฟักนะครับ
ให้คะแนนตัวนี้มากกว่า
ใช่ครับ
Osmo
อ่า
ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ
เก้าพันหมื่นหนึ่ง
เก้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างนี้
บวกลบนิดหน่อย
ครับผมก็แต่ถ้าใครแบบ
สายลุยสายท่องเที่ยวจัดๆเลยเนี่ยสายลุยสายหรือจะไปเล่นน้ำหรือแบบชอบแบบติดไว้อะไม่ชอบถืออะ
เออสายโล มันก็ติดได้นะติดหัวติดตัว
GoPro เนี่ย ได้ติดหัวติดตัวได้ GoPro ตอบโจทย์คุณมากกว่า
ครับก็ถ้าใครอยากลองลองใช้ก็เช่าได้นะครับผมที่
นะครับผม
หนึ่งหกแปดคาเมล่า
ครับผมขึ้นตรงนี้
ก็ขอบคุณพี่โตด้วยครับขึ้นมา
อื ม อ่า
ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อฟจีไปด้วยนะครับผม
ครับผมพี่ก๊อฟจีไปแล้วสำหรับนายแบบในวันนี้นะฮะ
ก็อย่าลืมติดตาม วิดีโอเล็กน้อยในคลิป
ใช่ครับเดี๋ยวจะมี rolling กันอีกในคลิปน่าจะ
ครับผมเดี๋ยวไป rolling แล้วก็ไปเลย
น่าเสร็จก่อนนี้อ่าใช่แล้วเดี๋ยวแยกย้ายกันเลยปิดเพจเลย
<laughs> ครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้รีวิวรีวิวรถอะไรก็คอมเมนต์มา
เม้นบอกใต้คลิปนะครับเราจะพยายามหามาให้
พยายาม
พยายามหามาให้
วันนี้ก็ เดี๋ยว Modifuq ไปก่อนครับผม เพราะว่าใกล้มืดแล้ว
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.